มันแดดมันบ่ไป
สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคท
สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปดูคลิปหนูนะคะ ถ่ายต่อกันเลย
<laughs> ให้ต่อกัน อันนี้อยู่ฝรั่งเศสจ้าอยู่หอไอเฟล <laughs> เป็นหมาอีกแล้ว อันนี้กะ
แล้วก็อยู่หอไอเฟลนะคะ มีทุ่งนาแล้วก็แดดร้อนมากเลยค่ะ
<laughs> หอไอเฟลเมืองไทย
แล้วอยู่กับแม่ขิง
มื้อนี้ ก็อยู่กับแม่หิงจ้ามื้อนี้ออกมาถ่ายงาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พาเด็กๆมาเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยได้ถือโอกาสแบบถ่ายบรรยากาศด้านนอกนะคะ
<laughs>
ด้านนอกวันนี้น้องเคสมาอย่างลูก
มื้อนี้มาเบิ่งงานมาศึกษาดูงาน
มาถ่ายงาน
ที่จริงก็ไม่ได้จะถ่ายคลิปนะคะ
จ้า
แต่ว่าหนูพาเคสมาเข้าห้องน้ำแล้วแล้วหนูก็เลยเต้นเต้นเต้นอยู่ข้างหน้านี่แล้วแล้วทีนี้
เออ
ว่าอยู่ผู้ใดท้วง
เจอแม่คิงใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วทีนี้แม่คิงก็เดินมาบอกว่าแบบวันนี้จะถ่ายคลิปกับหนูหนูก็เลยแบบถ่ายคลิปเลย
โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเรามานอกสถานที่นะคะ น้องเคสก็มาวันนี้ น้องเคสก็ได้ออกติดตามมาด้วยนะคะ ติดตามอาแพรมาด้วย อ่า ทุกคนคือตามมาเพราะว่า
พี่โกกิก็มานะคะแต่ว่าอยู่ข้าง่ใน
ใช มามาเรียนรู้งานแมนบอเคส
จ้า
เป็นยังไงบ้างคะเห็นอาแพรแสดงวันนี้รู้สึกยังไง จากที่เห็น
อู้แบบ
คิดว่าทำได้ไหมถ้าเกิดให้น้องเคสทำ
ก็น่าจะพอได้อยู่จ้า
คิดเนาะเพราะนั้นแล้ววันนี้น้องเคสก็ได้นั่งนั่งดูนะคะ ซึ่งการถ่ายทำงานวันนี้เป็น cover เอ็ม วี ใช่ไหมคะ
จ้า
ระหว่างอ่าอาแพรวใช่ไหมคะกับพี่หมีใช่ไหมน้องเคส
จ้าก็คือ จ้า
มือนี้เพิ่นก็ได้มานั่งเบิงพี่น้องเพิ่นได้มานั่งเบิง
เต็มสองตา
อัน ซึ่งแม่คิงก็จะไปยืนอยู่ใกล้ๆเพราะว่าอยากให้เห็นว่าอ่าการสื่ออารมณ์เนาะสื่ออารมณ์นี่เด้อน้องเคสอันนี้คืออันนี้คือบทนางร้าย อันนี้คือบทเอ่อนางเอกจังซี่นะพี่น้อง
กำลังโกรธกัน
ก็เลยว่าให้เบิ่งว่าเพิ่นแสดงจั่งใดเพิ่นแสดงคือน้องเคสอุ๊ยแสดงออกมาแบบได้สมบทบาทเป็นตาซังอีหลีนั่นหมายความว่าเวลาแสดงคือเป็นไงน้องเคสเทิงสีหน้าเนาะ
โอ๊ย จ้าสีหน้า
อารมณ์เทิงสีหน้าเทิงการแสดงออกทางมือทางหยังแม่นบ่เออเป็นจั่งใดบัดรู้สึกเจ้าของเห็นแล้วเป็นจั่งใด
จ้า โอ๊ย หนู หนูรู้สึกว่ามันยากมากเลย แต่ว่ามันก็แบบอินไปกับ อั่น เขาเจ้าแสดงอะ
กับกับเพลงกับเขาแสดงคือกดกันแล้วเราเวลาเราเบิ่งเราก็เฮ็ดแบบหน้าตาแบบ อืมสิตีกันหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าถ้าบทร้ายเราแสดงได้อยู่เดะ
แม่นบ่
แต่ว่าคันบทเศร้านี่คือสิหัว
แม่นบ่
แต่ว่าแต่บทร้ายนี่ก็มาสิจั่งซี้
<laughs>
ใช่นะคะ ก็วันนี้ก็อ่ามีทั้งบทร้าย มีทั้งบทนางเอกนะคะก็คือให้เพิ่นได้ซึมซับพี่น้อง เอ็ม วี แรกได้เป็นอ่า
หางเครื่อง
ได้เล่นครั้งแรกก็คือเป็นอ่าของพี่เต้ยใช่ไหมคะเพลงอิหยังลูกจำชื่อเพลงได้บ่แต่ชื่อเพลงยังจำบ่ได้แม่นบ่
เออ เออ ยัง ยังบ่ทันได้รู้ชื่อเพลงจ้ะ
ชื่อเพลงเกี่ยวกับรถแห่นี่แหละพี่น้อง
แต่ว่าจำได้ว่า อย่าไปเด้าข้างถนนอิหยัง
เออ ก็คือเด็กๆได้โจทย์อ่าได้โจทย์เพลงมาหน้างานเลยนะคะ บอกว่าให้แต่งตัวสไตล์นั้นสไตล์นี้ แล้วก็มาอ่าเล่น เอ็ม วี ให้พี่เต้ยเป็น เอ็ม วี ครั้งแรกของน้ำตาลด้วย ของน้องเคสด้วย
ของพี่โกกิด้วย
ซึ่งก็ได้พี่ตุ้ยใช่ไหมคะ เป็นผู้ถ่ายทำ
จ้ะโอ๊ยตากล้องหัวขวัญ
อุ้ยเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดอั่นตากล้อง
<laughs>
เป็นจั่งใดตากล้อง
ก็แบบ
ทุ่มเทคักบ่ วันนั้นถ่ายกี่
โอ๊ย
take น้องเคส
ลุย
ถ่ายกี่ take หลายเทื่อบ่
ต
หลายรอบบ่
หลายอยู่จ้า
เรา ซ้อมเทื่อหนึ่งแล้วก็อัดเทื่อหนึ่ง ไปหม้องป่าเทื่อหนึ่ง ไปหม้อง
เออ
เอ่อ ไร่เทื่อหนึ่งแล้วก็
เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ
สี่ห้ารอบ
ประมาณสี่ห้ารอบพี่น้อง
ใช่ค่ะ
สี่ห้ารอบนะคะ
ภายในวันเดียวเลยนะคะภายในวันเดียวเลย
สี่ห้ารอบซึ่งมื้อนั้นเพิ่นก็ได้สัมผัสบรรยากาศการถ่ายทำงานที่แบบว่าเต็มรูปแบบ
เหนื่อยมากร้อนมาก
กว่าสิออกมาเป็นเพลงเพลงหนึ่งแม่นบ่น้องเคสประมาณแบบ
จ้า
สาม นาทีกว่า ไม่ แบบเกือบ สี่ นาที
แม่ ห้าหกรอบ เพราะว่าเรา
อืม
ตอนที่เราออกมาเราก็มาถ่ายหน้านั้นนะ
ใช่ ซึ่งถ่าย ห้าหก รอบแล้วก็จะไปตัดต่อนะคะ อันนี้ต้องยก เอ่อ ความดีความชอบให้ฝ่ายตัดต่อใช่ไหมน้องเคสเนาะ
จ้า
น้องตุ้ย
ตัดดีมากค่ะ หนูหนู
เป็นจั่งใดมื้อนั้นเห็นอั่นเจ้าของเป็นแดนเซอร์
หนูได้เบิ่งแล้ว
เจ้าของเต้นแล้วช่างเป็นไงครับ มือกล้องอยู่ตรงไหนตอนวันนั้นน่ะ ตากล้องอยู่ไส
อยู่ข้างหน้าเลย
โอ๊ยเหงา
พี่ตุ้ยอยู่ อยู่ในกลางไร่นาแม่นบ่
จ้า
อยู่กลางไร่นาเป็นจั่งใดบัดนี้ทุ่มเทบ่
จ้ะ ใช่พวกหนูสุดพลัง
จักเป็นจั่งใด เทิงสิเต้นเทิงอยากอาย
แต่เราก็ต้องเฮ็ดให้มัน
แต่เราต้อง
แต่ก็ต้องเต้น
เต็มที่ในตอนนั้นใช่ค่ะ
ทำแบบให้แบบตามเวลาใช่ไหมคะ
เต้นจ้า
เพราะว่าตอนนั้นมัน แดดมันสิมืดแล้ว ก็เลยต้องเต็มที่ อะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ อ่า มีเพลง มีเพลงที่พี่ตุ้ยทำใช่ไหมคะ
จ้า
แล้วก็ออกไปแล้ว อ่า เมื่อเช้า แปดโมงเนาะ ชื่อเพลงว่าอะไร
แม่นจ้า จุกคักบักโควิดจ้า
จุกคักบักโควิดนะคะ
ของพี่แพรวนะคะเพราะมาก
เป็นซิงเกิลที่ปล่อยไป แปดโมงเช้าตอนนี้นะคะ ก็กำลังเลื่อนขึ้นมาจาก หก ในมาแรงนะคะ ก็จะเป็น
ค่ะ
ห้า ในมาแรง ต้องขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามนะคะ อันมื้อนี้น้องเคสก็ออกมาสถานที่รู้สึกแนวใด อันนอกสถานที่
เอ่อ
เป็นจั่งใด
นาน ๆได้ออกมานะ
บรรยากาศเป็นยังไงคะบรรยากาศที่ถ่ายทำเป็นยังไงบรรยากาศ
หันไปดู
เอ้าหัน
บรรยากาศเป็นยังไง
หันทางใดล่ะบัดน่ะ
เออ ดีไหมบรรยากาศสวยไหม
หันแล้วล่ะเขาเจ้าสิวิ่ง
บอกพี่น้องแหน่ บรรยากาศเป็นแนวใด
มันก็ งามอยู่จ้า แต่ว่าคันเป็นหน้าท่องเที่ยวแฮ่งสิงามกว่านี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ข้างในตรงถ่ายทำเป็นยังไงบ้างลูก
อุ๊ย แต่ว่า อั่น งามแรงหม้องเขาเจ้าถ่ายอะ
อืม
หนูมัก
แม่นมันงามอีหลี
มัน เอ้า คือลืมคำเว้าแล้วบัดน่ะ
เหมือนมื้อที่พี่ ในไลฟ์สดพี่บิ๊กขอแต่งงานพี่แพรวไหม
ใช่ ซึ่ง
อ๋อ เออคือเดะ
บอสเพิ่นบอกอยู่นะคะ บอกเปรยๆว่าเดี๋ยวเพิ่นจะไปทำนะคะ เพิ่นจะไปทำเป็นแลนด์มาร์คของแสงทองฟินแลนด์ ซึ่งจะทำแบบนี้แหละ
อ๋อ
เป็นดอกไม้นะคะ อยู่ที่ออฟฟิศอยู่นะคะ ก็รอติดตามนะคะ รอติดตามว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ
ไปถ่ายเบื้องหลังข้างในบ่
เดี๋ยว อ่า บอกพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเบื้องหลัง
ค่ะ เพราะว่าบางคนก็อยากจะเห็นข้างในว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
เอ้า
ถ่ายคลิปนะแม่
นางเอกอะเป็นนางเอก ถ่ายเลยเบื้องหลัง
แบบตั้งใจเบิ่งจ้า น้ำตาล <laughs> จ้า ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วจ้า หนูก็ย่างออกมาแล้ว ข้างในเพิ่นก็กำลังถ่าย อั่น เอ็ม วี จ้า เขาเจ้าก็ถ่ายไปจั่งใดล่ะ หลายรอบหลายอันนี้แล้ว แต่ว่าก็ยังบ่แล้วจ้า สั่วสิแล้ว หนูก็ออกมาย่างเล่นข้างนอกจ้า มีฮอดม้า อุ๊ย เพิ่งเห็นนะ หม้องนี้หนูก็เพิ่งเคยมาเทื่อแรกจ้า หนูอยากมาแรงแต่ว่าเพิ่งได้มาเทื่อแรก บ่มีคนพามา โอ๊ย หาหม้องนั่ง ข้างในเพิ่นก็กำลังถ่าย อั่น กำลังถ่าย เอ็ม วี จ้า เดี๋ยวถ่ายแล้วแล้วก็สิไปกินข้าวต่อ อันนี้ก็อยู่ไร่ผาทองจ้า ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงแบบว่า ช่วงแบบว่ายามเที่ยวก็สิมีดอกไม้แบบงามเลยจ้า เป็นสวนแบบใหญ่เลย แต่ว่าตอนนี้มันบ่แม่นช่วงที่จะมาเที่ยวจ้า อันนี้ก็มาถ่าย เอ็ม วี ซื่อซื่อ มา อั่น ศึกษาเบิ่งงานจ้า ตอนแรกเจ้าของนี่ได้เบิ่ง ได้เบิ่งไอ้เพลงใน YouTube จั่งซี้จ้า ก็คิดว่ามันง่ายซั้นจั่งซี้ แต่ว่าพอมาเห็นเบื้องหลังปึ๊บ อิหยังวะ พอมาเห็นเบื้องหลังปึ๊บก็ โอ๊ย แบบยากแรง แบบว่าสั่วสิได้แต่ละฉากแต่ละฉากแบบถ่ายแบบหลายรอบแรง บัดนี้ก็แบบ การแสดงก็ต้องแบบ จั่งใดล่ะ ต้องได้แบบอารมณ์อิหยังประมาณนี้จ้า ก็สั่วสิได้แต่ละฉาก ถ่ายแบบหลายรอบ ล่าสุดหนูก็เพิ่งได้แสดง เอ็ม วี ของเพลงอ้ายเต้ยไปจ้า หนูก็ยังบ่แน่ใจว่าชื่อเพลงชื่อว่าหยัง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ตัดแล้วแล้ว แค่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดมื้อลงจ้า หนูก็ไปเบิ่งย้อนหลัง เอ๊ย บ่แม่น เห็นว่าเว้าผิดแล้วบัดนี้ หนูก็ได้เบิ่งแล้วจ้า เพิ่นตัดแล้วแล้วก็ได้เบิ่งแล้ว หัวว่า อั่น หัวขวัญเจ้าของจ้า แบบแต่อยากหัว เดี๋ยวบ่แน่ต่อต่อไปก็อาจจะมี cover เพลงจ้า ของหนู ของน้ำตาล แล้วก็ของพี่โกกีจ้า อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกัน ก็ต้องรอติดตามต่อไปจ้า ล่าสุดมื้อเช้านี้ก็มีเพลงใหม่ของอาแพรออกมาจ้า เพลงจุกคักบักโควิด กับแอบมีอั่นแวบแวบในอั่นเพลงอยู่จ้า มีแวบแวบใน เอ็ม วี ประมาณสี่ห้าวินี่ล่ะจ้า หนูก็หัวว่าซั้นหนูบ่คิดว่าหนูสิมี อั่น บทบาทในนั้น มื้อเช้าไปเปิดเบิ่งหนูก็เลยหัวให้เจ้าของ ตอนหนู อั่น ซ้อมฟ้อนพอดี ซ้อมฟ้อนกับอ้ายตุ้ย แต่ว่าเพลงนี้หนูเบิ่งแล้วแบบ อู้ย น้ำตาสิไหลแรง กับเพลงอีกหนึ่ง เพลง เพลงหยังคะ เพลงที่อาแพรวร้อง อั่น เออ หนูจำชื่อเพลงบ่ได้ เพลงที่อาแพรวร้องแล้วก็มี อั่น ย่าเทพอยู่ อั่น แสดง เอ็ม วี น่ะจ้ะ อยู่ใน อยู่ใน เอ็ม วี เบิ่งแล้วแบบน้ำตาไหลเลย เอ้า เพลงคือเงียบล่ะ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปข้างในแล้วจ้า ย้านเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว ย้านเพิ่นถ่ายแล้วแล้ว เพิ่นสิไปก่อนหนู <laughs> จ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาถ่ายบรรยากาศเบื้องหลังให้เบิ่งซื่อซื่อจ้า แล้วก็มาเบิ่งอาแพรวเฮ็ดงาน ก็ศึกษาไว้จ้า บัดห่าในอนาคตได้เฮ็ดก็มาเบิ่งไว้ จ้า เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้นำเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย